I know he is the king, but I don't understand why we have to do this and why the king is everywhere.
ผมกำลังวิ่งโดยที่ผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมต้องวิ่งเฉลิมพระเกียรติ ผมแค่มาวิ่งเพื่อเข้าเส้นชัยเท่านั้น
วันนั้นหนูไม่เข้าใจเลยว่า ทำไมหนูต้องมายืนเรียงแถวอยู่ริมถนน และทำไมคนอื่นๆถึงดูมีความสุขนัก ทั้งๆที่พระองค์เพียงแค่นั่งรถผ่านเราไปเท่านั้น
Excuse me. Who is he? Why is he everywhere?
ในหลวง
I don't understand.
ใน อิน
In? In your heart.
วันนี้หนูเข้าใจแล้วว่า ทำไมทุกคนถึงมีความสุข เพราะในหลวงไม่เพียงแค่ผ่านเราไป แต่ทรงเห็นประชาชนของพระองค์
วิ่งต่อเลยครับพี่ ก็เราวิ่งเฉลิมพระเกียรติไง
ผมเข้าใจแล้วว่า วิ่งเฉลิมพระเกียรติไม่ใช่การวิ่งเพื่อไปให้ถึงเส้นชัย แต่คือการที่ทำให้คนไทยได้มองเห็นซึ่งกันและกัน
I don't see just a picture of the king. I see the heart of Thai people.